พระอาจารย์ก็ต้องแนะนำตัวเองก่อนเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าพระอาจารย์ต้นเนี่ยเป็นใคร ในช่วงเวลาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อายุ ยี่สิบสี่ ปีพระอาจารย์ ต้องการจะมีครอบครัวก็เลยไป พูดกับแม่แม่ก็เลยบอกว่าถ้ามึงจะมีครอบครัวมึงไปบวชให้กูก่อน นี่คือจุดเริ่มต้น ก็คิดในใจมันจะไปยากอะไรบวชก็ก็บวชมาแล้วอีกอย่างหนึ่งเห็นพระที่บวชก็สบายดีนะกิน แล้วก็นอนเออเราจะได้อาศัยเวลาช่วงเวลานั้นน่ะ พักผ่อนบ้างเพราะว่าตอนเป็นฆราวาสนี่กิน แต่ไม่ค่อยนอนกินถึงสว่าง <laughs> จะได้จะได้พักผ่อนบ้างนะเวลานั้นนะก็ดีทีนี้ตอนนั้นพระอาจารย์อยู่ที่ รามคำแหงหกสิบห้าคุ้นเคยกับวัดเทพลีลาสมัยตั้งแต่ เป็นเด็กเรียนโรงเรียนวัดเทพลีลาก็คิดว่าจะไปบวชที่นั่นเพราะรู้จักพระที่นั่น แม่บอกว่ามึงต้องกลับไป ไปบวชที่ บ้านเกิดอำนาจเจริญก็ได้ไปแล้วก็เป็นวัดป่าอีกความเป็นวัดป่ากับวัดในกรุงเทพมันมีความรู้สึกบรรยากาศที่แตกต่างกันตอนแรกก็คิดว่าจะได้ไปพักผ่อน ไม่ได้พักวัดนั้นเขาทำการทำงานทำข้อวัดกิจวัตรเขาไม่ได้นิ่งอยู่เฉย ไม่ได้กินแล้วก็นอนเหมือนภาพที่เราเคยเห็นพระที่อยู่ในเมืองก็ทำการทำงานผสมปูนก่ออิฐทำห้องน้ำก็อยู่เฉยๆไม่ได้ก็ต้องไปทำเจริญกรรมฐานปฏิบัติกรรมฐานตรงนี้แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระอาจารย์ตั้งคำถามว่าคำว่ากรรมฐานคืออะไรพวกเราศึกษามาเยอะอาจจะตอบได้พระในวัดบอกว่าพุทโธคือกรรมฐานพระอาจารย์ก็บอกว่าพระอาจารย์ก็เคยเรียนมานะบวชเป็นเณรมาหกปีพุทโธเนี่ยมันไม่ได้เป็นกรรมฐานพุทโธนี่เป็นคำบริกรรมแต่ในความเข้าใจพระอาจารย์พระอาจารย์อยากจะเข้าใจว่าอะไรคือกรรมฐานไม่ได้ถามว่าอะไรคือคำบริกรรมแต่พระในวัดก็บอกว่าก็พุทโธนี่แหละคือกรรมฐานก็ถามแย้งเข้าไปในพระอีกว่า ผมอยากจะทราบว่าความหมายของคำว่ากรรมฐานคืออะไรอันนี้เป็นวัดป่าวัดกรรมฐานอยากจะรู้ว่ากรรมฐานนี่มันคืออะไรบอกอ้าวหม่อมนี่ว่าพระบวชใหม่เขาเรียกหม่อมทางอีสานก็พุทโธนี่แหละเป็นกรรมฐานพระอาจารย์ก็รู้ทันทีเลยว่าเอ๊ะพระในวัดนี่น่าจะยังไม่ได้เข้าใจคำถามที่พระอาจารย์กำลังถามขืนพูดต่อไปก็คงขัดแย้งกันแน่นอนก็เลยเดินออกมาแล้วก็ไปหาคำตอบคำตอบเองขึ้นไปศาลาแล้วก็ จะไปหาความหมายคำว่ากรรมฐานในหนังสือพระไตรปิฎกซึ่งตอนนั้นพระไตรปิฎกมีอยู่ร้อยเล่มปุ้ยแสงฉายสอธรรมภักดีพิมพ์ไว้ดึงมาอ่านเล่มนึงปวดหัว <laughs> ไม่รู้เรื่องดึงอีกเล่มนึงมาเผื่ออ่านจะรู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องเอ๊ะแล้วเราจะเข้าใจคำหมายความหมายกรรมฐานได้ยังไงมันเป็น ลักษณะหนึ่งเฉพาะตัวของพระอาจารย์หรือเปล่าตรงที่ว่าถ้าพระอาจารย์ไม่เข้าใจอะไรเนี่ยพระอาจารย์จะไม่ได้ทำสิ่งนั้นหรือทำสิ่งนั้นก็ถ้าเราทำบนความไม่เข้าใจ เราก็จะมีคำถามแล้วก็มีความสงสัยแล้วถ้ามีความสงสัยบนการกระทำมันก็ไม่ลงใจต่อการกระทำการกระทำก็ไม่ค่อยจะได้ผลก็รบกวนความรู้สึกมันไม่มีคำตอบเลยว่า เอ๊ะถ้าเราไม่มีคำตอบแล้วเราจะไปทำยังไงทำกรรมฐานวัดป่าวัดกรรมฐานต้องทำกรรมฐานมีหนังสือนวโกวาทอยู่เล่มนึงข้างๆตู้พระไตรปิฎกก็เลยหยิบมาอ่านดู อ่านตั้งแต่หมวดหนึ่งจนถึงหมวดสี่พบคำว่าธาตุกรรมฐานสี่อ๋อเนี่ยกรรมฐานอยู่นี่เขียนไว้ชัดเจนเลยว่าธาตุกรรมฐานสี่เอาก็เมื่อทำกรรมฐานมันอยู่ที่นี่เวลาทำกรรมฐานก็ต้องทำอยู่ตรงนี้ธาตุกรรมฐานสี่ตอนนั้นเข้าใจเอาเองว่าการทำกรรมฐานเนี่ย คือการ ท่อง ก็เลยท่องบทธาตุกรรมฐานสี่ไว้ ท่องไปบิณฑบาตก็ท่อง กลับจากบิณฑบาตก็ท่อง ฉันอาหารอยู่ก็ท่อง ถูศาลาอยู่ก็ท่อง ปัดกวาดลานวัดอยู่ก็ท่องส่งน้ำอยู่ก็ท่องทำกิจวัตรข้อวัตรอยู่ก็ท่องธาตุกรรมฐานสี่ธาตุสี่คือธาตุดินเรียกปฐวีธาตุธาตุน้ำเรียกอาโปธาตุธาตุไฟเรียกเตเตโชธาตุธาตุลมเรียกวายโยธาตุธาตุอันใดมีลักษณะแข็งแข็งธาตุนั้นเป็นธาตุดินธาตุดินที่อยู่ในกายนี้คือผมขนเล็บก็ท่องอย่างนี้แหละท่องอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาว่ามันมีบทตอนท้ายบทสรุปของธาตุกรรมฐานว่าความกำหนดพิจารณากายนี้ให้เห็นว่าเป็นแต่เพียงธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมประกอบรวมกันอยู่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเรียกว่าธาตุกรรมฐานนี่แหละคำถามที่ตั้งขึ้นมาว่าเอ้า ความกำหนดพิจารณากายนี้ให้เห็นแสดงว่าบทนี้ไม่ใช่แค่ท่องเฉยๆแต่พิจารณาให้เห็นเห็นยังไงล่ะทีนี้เห็นร่างกายเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม ก็มีบอกไว้แล้วส่วนแห่งธาตุต่างๆผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเนี่ยดินดีเสลดดองเลือดน้ำไฟที่ทำกายให้อบอุ่นไฟที่ทำกายให้ทรุดโทรมอันนี้เป็นไฟลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำอันนี้เป็นธาตุลมก็ชัดแต่ว่าจะพิจารณาให้เห็นยังไงเห็นร่างกายเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมจะเห็นยังไงเนี่ยคำถาม ตอนนั้นพิจารณายังไงคิดยังไงก็ไม่เห็นคิดให้ตัวเองเป็นก้อนดินเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นมันแค่คิดแต่ไม่เป็นกำหนดอยากให้เป็นก็ไม่เป็นก็ไม่เห็น ก็เห็นเป็นตัวเป็นตนเป็นเนื้อเป็นหนังอยู่เหมือนเดิมนี่แหละก็เลยไปไปศึกษาต่อในพระไตรปิฎกเรื่อง นวสีติกาบับป่าช้าเก้าชนิดพออ่านเรื่องป่าช้าเก้าชนิดขึ้นมา โอ้โหทำไมมันยากเหลือเกินป่าช้าเก้าชนิดเนี่ยพระอาจารย์เห็นว่าเนื้อความในนวสีติกาบับเนี่ย ป่าช้าเก้าชนิดเนี่ยจุดประสงค์ก็เพื่อต้องการให้พิจารณาร่างกายให้เห็นเป็นดินน้ำไฟลมนั่นแหละแต่ว่าในนั้นมันมันมันไม่ได้ตอบโจทย์การพิจารณาร่างกายเป็นดินน้ำไฟลมแต่มันเป็นพิจารณาอสุภะไปเป็นป่าช้าเนี่ยพระอาจารย์ก็เลยมานั่งพิจารณาและวิเคราะห์ว่า จะทำยังไงให้เรามองเห็นร่างกายเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมได้งั้นก็เลยเอาความรู้ของนวสีติกาบับป่าช้าเก้าชนิดเนี่ย มาจัดเรียงตามความเข้าใจของตนเองได้ขั้นตอนของการพิจารณาร่างกายขึ้นมาหกขั้นตอน